สวัสดีครับ ช่องสอสอเกษตรบันเทิงวันนี้นำเสนอ ไร่มันสำปะหลังหลังจากปลูกไปแล้วหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนไม่ขาดไม่เกินนะครับ เห็นอัตราการเจริญเติบโตของมันไหม ดูการเจริญเติบโตของมันนะครับ ก็ ก็ คิดว่าโอเคอยู่นะครับ เกิดทุกต้นเกิดเกือบร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์คือผมเดินไม่ทั่วหรอก เพราะเหนื่อย <laughs> ที่ผมมาเดินดูยังไม่ไม่ไม่เห็นต้นที่มันตายเลยอะครับ หญ้าก็ มีนิดหน่อย อันนี้ปักไว้ทั้งต้นนะครับ นั้นลำมันที่เหลือผมก็มัดไว้เลย เสียบทั้งกระจุกนั่นแหละครับ เพื่อจะได้หัวมันระเบิดออกมา <laughs> เป็นไงครับ มันหนึ่งเดือน เห็นใบมันครับ แสดงว่าดินอุดมสมบูรณ์ดี เพราะปีที่แล้วเราปลูกอ้อยไว้ ปลูกอ้อยไว้ พอว่าอ้อยเราเปลี่ยนจากอ้อยมาเป็นมันเนี่ย ปุ๋ยในในดินมันก็มีเยอะ มี มีซังอ้อย มีอะไรพวกนี้แหละครับ ผมไม่ได้บำรุง ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ปรับปรุงดินอะไรทั้งนั้น ไถเสร็จยกล่องปลูกเลย แต่จังหวะมันดีอะครับ ลำมันมันสด ฝนมันตกมาให้ ฝนหาแรกเลย เลยทำให้ดู เขียวพืชไปหมดเลย อันนี้คิดว่าคงได้กำไรแน่นอนครับ เพราะผมยังไม่ลงทุนเลย ไม่มีคำว่าขาดทุนครับ <laughs> เพราะเราไม่ค่อยจะลงทุน แต่เราทำได้ดี ประมาณหนึ่ง เห็นไหมครับ ต้นเขียวเขียวเขียว กำลังน่ารักน่าลุ้นเลย เห็นใบใบค่อนข้างจะมัน เหมือนกับเราฉีดพ่นทางใบไปหรือให้ปุ๋ยไปแล้ว แต่จริงๆก็ยังไม่ได้ให้ แต่ที่ให้ให้ผู้ชมให้ พามาให้ท่านผู้ชมดูเนี่ย ผมก็ว่าเออคิดไว้ว่าเออจะได้เปรียบเทียบกัน ว่า ของผมกับของพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มันจะโตเท่ากันไหมหรือ เป็นยังไง อะไรประมาณนี้แหละครับ ถ้าได้ดูของคนอื่นแล้วมันจะได้มีกำลังใจ จะได้ไม่ไปคนเดียว ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ